วัสดุปลูกหลังจากที่เรานึ่งแล้วนะครับ แล้วเราก็มาใช้กับหน่อที่ รากเน่าโคนเน่านะครับ วิธีแก้ก็คือตอนเนี้ย pH มันได้ประมาณ 5.5 5.8 ถึง 6 เนี่ยหน่อตัวเนี้ยซึ่งผมทำไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาทำการฟอกให้ดูอีกทีว่าวิธีการฟอกยังไง วัสดุปลูกหลังจากที่เรานึ่งแล้วนะครับ แล้วเราก็มาใช้กับหน่อที่ รากเน่าโคนเน่านะครับ วิธีแก้ก็คือตอนเนี้ย pH มันได้ประมาณ 5.5 5.8 ถึง 6 เนี่ยหน่อตัวเนี้ยซึ่งผมทำไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมจะมาทำการฟอกให้ดูอีกทีว่าวิธีการฟอกยังไง ถ้าเราได้หน่อประเภทนี้มานะ คือหน่อแบบเกือบจะเน่าแล้วเนี้ย แต่เนี้ยมันยังไม่เน่านะครับ เห็นไหมว่ามันมี ตัวแป้งแล้วก็มีตายอดนะครับ แล้วก็ล้างทำความสะอาดก่อนเบื้องต้น เสร็จแล้วเราก็เอา น้ำยาล้างจานทีโพก็ได้ครับ ล้างรอบนอกก่อน ล้างพวกเศษดินอะไรเนี่ยนะ ล้างเศษดินไปก่อน เสร็จแล้วเนี่ย ถ้าเราต้องการฆ่าเชื้อโรค หรือว่าเราคิดเราเห็นว่ามันมีหนอนไอ้พวกไข่หนอนกออะไรเนี่ยนะ ซึ่งมันอยู่ข้างในเนี่ย เราจะทำการฟอก สำหรับที่อาการหนักๆนะ อันนี้ผมจะ ทดลองเป็นตัวอย่างสำหรับเคสที่อาการหนักๆ แต่ต้นนี้มันไม่อาการไม่ได้หนักขนาดนั้น ครับ มันมีลูกมีเครือข่ายของเรานะครับ มีลูกเพจเราถามมาว่าถ้าอาการหนักๆเนี้ย มีหนอนกอ แล้วก็หน่อค่อนข้างเละเทะเนี่ยจะทำยังไง ขั้นตอนแรกคือหนึ่งคุณเอามาแล้วเนี่ย เอาน้ำล้างภายนอกสะอาดก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็เอาน้ำสบู่เนี่ย น้ำยาล้างจานนะครับ ล้างให้พวกเศษผงอะไรออก เสร็จแล้วทีเนี้ยเราจะฟอกทำการฟอกฆ่าเชื้อ โดยการใช้ ไฮเตอร์เนี่ยไฮเตอร์มี 15% เดี๋ยวเราใช้ 150 ml นะครับ ใช้น้ำ1ลิตร น้ำ1ลิตร แล้วก็ดูดน้ำตวงน้ำ1ลิตร ตวงน้ำไม่ได้1ลิตร หรือลบไปเลย ใช้ประมาณ 850 นะครับ850 ml แล้วเราก็เติมไฮเตอร์น้ำยาซักผ้าขาวเนี่ย ให้ได้1ลิตร ก็คือ 15% นะครับ พอ 15% ปุ๊บเราแช่นี่ไป เรากวนนะครับกวนทำความกวนไป แล้วก็แช่ไป แช่ไปอย่างเงี้ย ถ้าเราเขย่าได้ก็เขย่าถ้าเขย่าไม่ได้เราก็กวน กวนอย่างเงี้ย ประมาณ10 นาที เพื่อทำการฆ่าเชื้อ นะครับ แช่ไว้ แช่อย่างนี้ประมาณ15 นาที หลังจากได้15 นาทีนะครับเราก็เอาออก นะครับแล้วก็ฟอกอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้ความชัวร์นะครับทีเนี้ยเป็นตัวอย่างของการที่เจอเคสหนักๆเช่นเจอหนอนกอไข่หนอนกอหรือโดนทำลายด้วยเชื้อราอย่างรุนแรงนะครับ เติมน้ำ900แล้วก็ใส่ไฮเตอร์ไปอีก100ก็เป็น 10% นะครับ เมื่อกี้ฟอกไปเท่าไหร่15 นาทีใช่ไหมเดี๋ยวนี้ฟอกอีก10 นาที ฟอกไปอย่างเงี้ย ทำความสะอาดไป10 นาที ครับเหมือนเดิมนะครับหลังจากได้10 นาทีแล้วครับในไฮเตอร์ 10% นะครับเราก็ล้างออก ล้างออกด้วยน้ำเปล่านะ น้ำเปล่าให้สะอาด อย่าให้ หลงเหลือนะครับ หลงเหลือ ล้างครั้งแรกโอเค ล้างเปล่าคร่าวๆแล้วนะเสร็จแล้วเราไปแช่ในน้ำจืดเนี่ยน้ำเปล่าเนี่ยล้างอย่างนี้อีก3 น้ำน้ำละ10 นาที คนไปอย่างเงี้ย10 นาที พอครบ3 น้ำแล้วนะครับเราล้างออกเราจะต้องสังเกตได้ว่าจะไม่มีความลื่นของไฮเตอร์นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับว่าตัวของเนื้อเยื่อ ยัง จะมีบางส่วนที่มัน brown ก็คือโดนทำลายด้วยไฮเตอร์เดี๋ยวเราไปเอาออกหรือบางส่วนที่มันมี phenolic compound นะครับซึ่งมันรักษาตัวเองเนี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวเราไปเอาออก นะครับแล้วก็แงะไอ้พวกหนอนกอออกให้หมด ชิ้นเนี่ยกล้วยมาแล้วเนี่ย เราไม่ถึงขนาดที่มันทำ clean culture อะไรประมาณนั้นนะครับเราก็พยายามแกะนะครับ แกะไอ้พวกที่ มันเน่าเนี่ยออกเห็นไหมครับเนี่ยเน่าเนี่ยยอดมันก็เน่า แล้วเราก็พยายามเอาพวก phenolic compound นี้ออก นะครับแล้วก็จะเลี้ยงไว้ในวัสดุปลูกที่เรานึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู นะครับ ค่อยๆเอาออก คือเราไม่ได้ทำเป็นเนื้อเยื่อนะอันนี้คือเราพยายามไปเลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาติแต่เราพยายามเราจะเอาไอ้พวกเน่าๆนี่ออก นะก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะช่วยรักษา กล้วยที่มัน ไม่น่าจะรอดอ่ะให้มันกลับมาฟื้นคืนชีพได้อีกทีหนึ่ง นะครับไอ้พวกนี้มันพอมันเน่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะลาม ไปเรื่อย พยายามแกะออก พวกนี้จะเป็นกาบเราแกะได้หมด เห็นไหมครับ คนที่ซื้อ ลูกค้าหลายคนนะครับที่ซื้อไอ้ แดงอินโดไปเนี่ยแล้วไปเจออาการเน่าเนี่ยหนึ่งคุณไปดูวัสดุปลูกก่อนเลยมีปัญหาเปล่าถ้ามีปัญหาคุณต้องรีบเปลี่ยน สองสาเหตุที่มันเน่าเนี่ยเพราะว่าถ้าวัสดุปลูกเนี่ย เป็นกรดมากๆเนี่ย มันก็จะทำให้เน่า พอมันเน่าปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องรีบรักษามัน ไม่งั้นต้นไม้ราคาเป็นแสนเนี่ยมันก็ ตายได้ มีสิทธิ์ตายได้ เห็นไหมพอเราแกะไปปุ๊บเนี่ยไอเนื้อเยื่อที่มันตายเนี่ยมันก็จะ ไม่มีละ มันก็จะมีไอ้พวก phenolic compound ที่ มันมารักษาตัวเนี่ย เห็นไหมว่าต้นชิ้นเนื้อชิ้นกล้วยตรงเนี้ยมันก็ยังมีความสดของมันอยู่พยายามเลาะๆไปเรื่อย อันนี้ เรียนอีกครั้งนะว่าไม่ได้ต้องการเอาไปทำทิชชูเราต้องการอนุบาลด้วยวิธีธรรมชาตินี่แหละปกตินี่แหละแล้วเราก็ ใช้วัสดุปลูกที่ผ่านการนึ่งฆ่าเชื้อหน่อยแค่นั้นเองนะครับ เราต้องการให้มันมีจุลินทรีย์น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ นะครับ แล้วก็ปอกไปเรื่อยๆนะครับ อะไรถ้ามันมีหนอนกอหรือไข่เนี่ยเราพยายามหามันให้เจอหารูมันให้เจอแล้วก็ปอกออก นะครับ เราคิดตรงนี้มันคิดรูหนอนกอแล้วก็แงะแงะแงะออกให้หมดนะครับ แงะออกให้หมดเพราะเราฟอกฆ่าเชื้อเนี่ยมันตายอยู่แล้วล่ะฟอกในไฮเตอร์ยังไงมันไม่รอด ไม่ต้องไปเอายาอะไรใส่เลย ใช้ไฮเตอร์เนี่ยครับ 15% กับ 10% 15% ต่อน้ำ1ลิตรก็ใส่ น้ำ85แล้วเติมไปอีก150ก็เป็น1ลิตรก็คือ 15% แต่ถ้าเป็นใน 10% ก็ใส่น้ำไป900แล้วก็เติมอีก100 ml มันก็จะเป็น 1,000 ก็คือ 10% นะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้หนอนนี้ไม่มีหนอนกอ ถามว่าคุ้มไหมไอ้ฟลอริดาตัวเนี้ยถ้ารักษาแล้วเนี่ยมันก็ตกอยู่ 3-4 หมื่นมันก็คุ้มสำหรับที่เราลงมานั่งทำ นะครับ ลองดูนะครับลองทำตามทีนี้ใคร ไม่เป็นอยากจะปรึกษายังไงก็ ไลน์มาถามได้ที่เพจนะครับ ประมาณสักกรกฎาเนี่ย จะ สอนซูมวันที่17ใครที่สนใจก็ลองเข้ามาดูนะครับ เข้ามาดูในซูม สอนออนไลน์ เห็นไหมว่าไอ้ที่มันเน่าๆเนี่ยเราออกให้เยอะที่สุดเท่าที่จะเยอะได้ โอเค ตัดก่อน เนี่ยตายอดเนี่ยตรงนี้คือตายอดเขาช่วงปลายยอดเนี่ยถ้าโดนทำลายเนี่ยอย่างเงี้ยเน่าแล้วมันไม่งอกแล้วคือเราตัดเลยก็ได้หรือเราจะเลาะค่อยๆเลาะออกก็ได้ แล้วแต่เรา ถ้าเราพิถีพิถันหน่อยเราก็เลาะออกถ้าเราขี้เกียจเราก็ปาดทิ้งเลยเห็นไหมครับว่า เปลือกกาบนอกเนี่ยมันเน่า เราก็ตัดออก มันก็จะมีอีกชั้นนึงใช่ไหมครับเราก็ตัดออกค่อยๆตัด เห็นไหมว่าตัวเนี้ย ตายอดมันยังมีชีวิตอยู่ มันไม่ได้เน่านะครับเห็นไหมครับชิ้นเนี้ยยังใช้ได้ เดี๋ยวเราก็มาไว้ที่วัสดุปลูกที่เรานึ่งฆ่าเชื้อแล้วเมื่อกี้นะครับ ไม่ต้องไปไว้ลึก แล้วก็วางแค่เนี้ย วางแค่เนี้ย วางอย่างเงี้ยไม่ต้องวางจมนะ ให้ตัวแป้งเนี่ยมันแช่อยู่ในวัสดุปลูกกู้ชีพหนึ่งของเรานะ กู้ชีพหนึ่งเนี่ยเราผสมไปแล้วแล้ว pH วัสดุปลูกเนี่ย พอเรามาวัดแล้วเนี่ยมันก็จะประมาณ 5.8 ถึง 6 นะครับหลังจากที่เรานึ่งแล้ว ทีนี้เราก็วางแค่เนี้ย วางแค่นี้นะครับให้ตัวแป้งมันแช่อยู่ในวัสดุปลูกแล้วก็จะดูดความชื้นเข้ามา ดูว่ามันเริ่มมีตายอดงอกขึ้นมานะครับโอเครากเขาก็จะทำงานปกติรากเขาก็จะทำงานไปหาอาหารได้ เสร็จแล้วเนี่ยพอมันเจริญมาเรื่อยๆมีเป็นใบเนี่ยเราค่อยเอาวัสดุปลูกไปเพิ่มนะครับก็จะเอาไอ้ปุ๋ยระเบิดหน่อก็ได้ค่อยไปเพิ่มตอนนี้รักษาชีวิตเขาก่อน นะครับ